สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้นะครับก็จะเป็นตัวลับที่ชื่อว่าโกโจนั่นเองนะ เห็นคนอื่นมีเห็นคนอื่นได้ มันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้ผมเตรียมงบมาสุ่มในไลฟ์สดถึง สองแสน gem พร้อมกับน้ำยาตรางูสิงนะฮะสองขวด คือจริงๆเนี่ยผมไปถามต่างชาติมาแล้ว สมมุติว่าเราใช้น้ำยาสองขวดใช่ไหมน้ำยา lucky กับ super lucky เนี่ยถ้าใช้พร้อมกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นคูณห้านะ มันน่าจะแค่คูณสามไม่ก็คูณสองนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เป็นคูณห้านะ แต่ว่าจากการที่ผมเนี่ยเห็นคนอื่นแม่งแบบกดสองน้ำยา น้ำยา lucky กับ super lucky อ่ะมันได้ตัวดีเว้ย ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ลองนะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมสุ่มหาอีกริดใช่ไหมผมเปิดแค่ super lucky แต่ว่ารอบนี้เนี่ย lucky ผมจะเปิดด้วยนะครับ ผมมีงบอยู่ สี่ร้อย Robux ผมไปเติมมาแล้ว เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EZCRY Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยไปดูช่องอื่นมาเขาบอกว่าให้เรานะครับมาที่ตู้เลยแล้วก็เติมน้ำยาเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux ไปครับหนึ่งขวดเก้าสิบเก้า Robux ถึงสองขวดจริงๆมันจะไม่ช่วยก็เถอะแต่ว่าขอลองหน่อยสูตรนี้ หลังจากนั้นให้ออกจากเซิร์ฟนะครับออกจากเซิร์ฟเลยแล้วก็เข้าใหม่เป็นการ reset ดวงไม่รู้ช่วยหรือเปล่านะแต่พี่จะเชื่อแล้วกันแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับคือเราได้มาจากคนดูเนาะให้เราเนี่ยมาสุ่มในเซิร์ฟ trading นะครับและให้เป็น trading เซิร์ฟอินเดียวันนี้เราจะมาเป็นคนอินตาเดียกันนะคุณผู้ชมอุตรเดียถูมือเลยคนดูพี่ๆแบบถูมือเลยตอนเนี้ย ถูมือแล้วนะครับพร้อมและ พร้อมดวงดี โอ้โหคนสุ่มโคตรเยอะมันแย่งดวงกันไหมเนี่ยเฮ้ยมีคนบอกว่าออกเซิร์ฟหนีโกโจหรือเอ้ยไม่ใช่ เราออกเซิร์ฟเพื่อมาหาโกโจไง ขอให้ได้ครับพี่ชายแล้วก็ดีครับมา <coughs> นะโมนะโมเปิดเลย เปิดเลยเดี๋ยวมันจะเปลืองนี่ไง roll แรกได้แล้วครับโกโจ โกโกโจที่ไหนก่อน โกโจตาช้างดาวโกโจวันนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ auto click แล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่สุ่มเลยยาวๆจังหวะนี้ roll ที่สาม ก็ยังเกลือ โอ้โห roll ที่สี่ไปกันต่อน้องก็ยังเกลือ มาแล้วครับ mythic ตัวแรกเลยใช่ครับมันการันตีนะฮะ ดูดิ ตัวแรกนี่ครับได้มาแล้วเฮ้ยคือตัวนี้เรามีแล้วอ่ะคุณผู้ชมผมไม่อยากสุ่มหาตัวนี้เลยคือผมอยากได้อีกตัวหนึ่งมากกว่าอยากได้โทจิมากกว่านะฮะแต่ไม่เป็นไรไปกันต่อครับเรามาสุ่มหาตัวลับเราไม่ต้องการตัวไม่ลับเห็นคนทำคลิปสุ่มได้ในเซิร์ฟเยอรมันหลายคนมากเราต้องเปิดไงอยากแหลกต้องแตกต่างครับ ใช่ อยากแหลกต้องแตกต่างเท่านั้นดู mythic พี่เนี่ย mythic พี่มารัวๆเลยครับตอนนี้ได้มาเยอะมากอะ mythic ออกง่ายมากโอเคเดี๋ยวพี่ไปสุ่มเซิร์ฟ V ดีกว่ารอบนี้เราออกจากเซิร์ฟอินตาลเดียดีกว่านะครับคุณผู้ชม <laughs> ดูทรงแล้วเซิร์ฟนี้มันมากับความเกลือหรือเปล่า มาดีมาดีอย่าไปหยองเหลือแสนหกไปกันต่อแค่นั้น ไป ถึงน้ำยาจะทับกันแต่ช่างมันครับลองสูตรนี้แหละ นี่เซิร์ฟ V สุ่มเร็วกว่าเดิมเยอะ โอ้โห ping มันน้อยไงเอ้ย mythic มาแล้ว อุ้ย อะหรือว่าเซิร์ฟ V มันดวงดีวะคุณผู้ชม เซิร์ฟ V เราเท่ากับดวงเราไง นี่โบเลอร์สามแต่งเป็นโกโจครับไม่มี Robux แล้วมาซื้อคูณมาแล้วอะนะครับมาครับพี่เหลือแสนสี่ ไปเลยอย่างน้อยก็ยังไม่ใช่เศษสาหัสแล้วกัน Let's go ครับ ลุยเลยยาวๆ
A few moments later.
มาแล้ว ไหนดูดิ เดี๋ยวมาอ่านช่องแชทก่อนแล้วกันนะ มันได้แล้วเหรอวะคุณผู้ชมหรือว่ามันยังไม่ได้ เฮ้ยพี่โกโจมาพี่ได้แล้วโกโจใช่เหรอ ใช่เหรอครับโมและพี่ว่า ไหนดูดิ ไหนอะ ไหนโกโจพี่ ไหนวะคุณผู้ชมคือ ไม่มีไม่มีตัวแดงเลยพี่พี่เหลือเก้าหมื่นสี่แล้ว Holy shit เหลือเก้า เหลือเก้าหมื่นสี่พันเพชรแล้วครับ เปิดมาเปิดมาเกือบจะชั่วโมง โอ้โหโกโรเจอร์มาโอ้โห อย่างคิด ได้โกโจยังครับได้ครับได้เกลือ ทำไมพี่ไม่ซื้อ pass shiny เหรอครับพี่ว่ามันไม่สำคัญอะ pass shiny มันแค่เพิ่มโอกาสเองมันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ shiny สักหน่อยคนที่มี pass ใช่ว่าจะเปิดได้ shiny นะครับมันแค่เพิ่มโอกาสเอง ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราได้ นั่นก็คือทรงผมโกโจครับแต่ว่า unit ที่ได้จริงๆนะครับก็คือนี่เลยครับมันคือโคตรเกลือนะครับผมได้ตัวเมงูมินะครับบีดซ็อกเซอร์เรอร์นะครับได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบสาม ตัวครับไม่สิสามสิบสองตัว Holy shit สามสิบสองตัว คุณผู้ชมคิดว่าพี่ควรเก็บไว้ขายหรือเก็บไว้แจกดีครับแม่งสามสิบสองตัวโคตรเยอะเลย เยอะจัดไว้ค่อยคิดอีกทีนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมถ้ามีคนมาคอมเมนต์คลิปที่พี่จะลงไว้ในช่องเนี่ยคลิปนี้ว่าอะไรเดี๋ยวพี่จะทำตามแล้วกันนะอย่างเช่นพี่ครับแจกครับพี่ครับขายครับพี่จะทำตามแล้วกันก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผลประกอบการอย่างที่เห็นครับเมงูมิสามสิบสองตัวถ้าคุณผู้ชมอยากสุ่มตามแล้วก็ก็จัดได้นะครับแต่ถ้าไม่อยากสุ่มตามก็ก็ได้นะครับเก็บเพชรไว้ซื้อเถอะถ้าดวงแม่งโคตรเกลือเหมือนพี่นะครับแนะนำว่าเก็บเพชรไว้ซื้อนะครับก็ประมาณนี้คลิปนี้ฝากกันกดไลค์ฝากกันกดซับและไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ